สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอสื่อการสอนเรื่องระบบขับถ่ายปัสสาวะ ในรายวิชาสรีรวิทยาสำหรับครูค่ะ
ค่ะสำหรับระบบขับถ่ายปัสสาวะนะคะ จะเป็นระบบที่ประกอบไปด้วยอวัยวะหลายอย่างนะคะ ที่ทำหน้าที่ร่วมกัน ในการทำน้ำปัสสาวะค่ะ และเก็บน้ำปัสสาวะชั่วคราว และขับน้ำปัสสาวะออกทิ้งค่ะ เพื่อรักษาสมดุลของร่างกายค่ะสำหรับอวัยวะในระบบขับถ่ายนะคะ จะประกอบด้วย4อวัยวะสำคัญค่ะ ก็คือ1นะคะไตค่ะ2นะคะท่อไต3กระเพาะปัสสาวะ และก็4ท่อปัสสาวะนะคะ โดยไตนะคะจะทำหน้าที่กรองเอาน้ำและของเสียออกจากเลือดนะคะ จะเป็นน้ำปัสสาวะค่ะ ส่วนท่อไตนะคะ จะทำหน้าที่นำน้ำปัสสาวะออกจากไตไปสู่กระเพาะปัสสาวะค่ะ ส่วนที่3นะคะกระเพาะปัสสาวะนะคะ อันนี้จะทำหน้าที่เก็บน้ำปัสสาวะค่ะ แล้วก็4นะคะ ท่อปัสสาวะจะทำหน้าที่เป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะนะคะ ออกจากปัสสาวะไปสู่ภายนอกร่างกายค่ะ ส่วนโครงสร้างภายในของไตนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย3ส่วนค่ะ ก็คือส่วนที่1นะคะคอร์เทกซ์นะคะ จะเป็นส่วนที่อยู่นอกสุดนะคะ จะมีลักษณะเป็นจุดเล็กๆนะคะ เนื้อไตส่วนนี้นะคะจะเป็นสีแดง จะอยู่ลึกลงมาถึงส่วนกลางที่ฐานของพีระมิดนะคะ ส่วนที่2นะคะ ส่วนเมดัลล่านะคะ จะเป็นเนื้อไตส่วนกลางนะคะ มีสีจางลักษณะเป็นเส้นรูปกรวยนะคะ เรียกว่า renal pyramid ค่ะ ฐานของกรวยนะคะจะอยู่ทางส่วนคอร์เทกซ์ค่ะ ค่ะ ส่วนที่3นะคะ pelvis นะคะ จะเป็นส่วนในสุดนะคะ เรียกว่ากรวยไตค่ะ เป็นที่รับน้ำปัสสาวะเทลงสู่หลอดไตค่ะ ส่วนนี้นะคะจะประกอบด้วย2ส่วนค่ะ ก็คือ renal corpuscle และก็ renal tubule นะคะ renal corpuscle นี้นะคะจะประกอบด้วยโกลเมอรูลัสนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มหรือก้อนกลมของเส้นเลือดฝอยค่ะ และมีโบแมนแคปซูลซึ่งเป็นเยื่อหุ้มที่หุ้มอยู่ภายนอกค่ะ ส่วนที่2นะคะ renal tubule ค่ะ จะเป็นท่อเล็กๆที่ต่อจากโบแมนแคปซูลค่ะ เป็นท่อเล็กๆนะคะ เป็นท่อที่ไม่มีแขนงค่ะ ค่ะ หลอดไตส่วนต้นนะคะ proximal convoluted tubule นะคะ จะเป็นท่อส่วนต้นนะคะ มีลักษณะพิเศษค่ะ มีไมโครวิลไลในการดูดกลับหรือขับออกของสารค่ะ แล้วก็หลอดไตรูปตัว U นะคะ Loop of Henle ค่ะ เป็นส่วนที่ต่อกับหลอดไตส่วนต้นค่ะ จะมีลักษณะคล้ายรูปตัว U ค่ะ หลอดไตส่วนปลายนะคะ Distal convoluted tubule นะคะ จะต่อจากหลอดไตรูปตัว U ค่ะ แล้วก็หลอดไตรวมนะคะ collecting duct ค่ะ หลอดไตที่รองรับน้ำกรองจากหลอดไตส่วนปลายเพื่อออกสู่กรวยไตและกระเพาะปัสสาวะค่ะ แล้วก็สำหรับส่วนประกอบของน้ำปัสสาวะนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยน้ำ 96%หรือ 1-1.5 ลิตรค่ะ 2 นะคะ สารอนินทรีย์ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยโซเดียม 6 กรัม คลอไรด์ 7 กรัม แคลเซียม 0.2 กรัม โพแทสเซียม 2 กรัม ฟอสเฟต 1.7 กรัม ซัลเฟต 1.8 กรัมค่ะ แล้วก็ 3 นะคะ สารอินทรีย์ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยยูเรีย 20-30 กรัม กรดยูริก 0.6 กรัม ครีอาตินิน 1.2 กรัม แล้วก็แอมโมเนีย 0.5 ถึง 0.9 กรัมค่ะ แล้วก็ 4 นะคะ ฮอร์โมนค่ะ
ค่ะ ในส่วนของสื่อระบบขับถ่ายปัสสาวะนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 4 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือไต ส่วนที่ 2 ท่อไต ส่วนที่ 3 กระเพาะปัสสาวะ ส่วนที่ 4 ท่อปัสสาวะค่ะ กระบอกฉีดยาอันที่1นะคะ เราจะแทนด้วยหลอดเลือดนะคะ ที่นำเลือดเข้าสู่ไตนะคะ ชื่อว่า renal artery ค่ะ กระบอกฉีดยาที่2นะคะ เราจะแทนเลือดที่ไหลออกจากไตเพื่อไปสู่ร่างกายนะคะ ชื่อว่า renal vein ค่ะ กระบอกฉีดยาอันที่3นะคะ เราจะแทนของเสียที่ถูกกรองจากไตนะคะ นั่นก็คือน้ำปัสสาวะค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทดลองใช้สื่อระบบขับถ่ายปัสสาวะของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าเลือดจะไหลเข้าสู่ไตผ่านทางหลอดเลือดเส้นไหน และของเสียที่ถูกกรองจากเลือดจะไหลออกทางไหนนะคะ เลือดนะคะจะไหลเข้าสู่ไตผ่านทางหลอดเลือดแดงชื่อว่า renal artery เพื่อนำเลือดที่เสียนะคะ เข้ามากรองในโกลเมอรูลัส จากนั้นเลือดที่ถูกกรองในโกลเมอรูลัสแล้วนะคะ จะไหลออกจากไตผ่านทางหลอดเลือดดำค่ะ ชื่อว่า renal vein ในส่วนของของเสียที่ถูกกรองจากเลือดนั้นแล้วนะคะ ของเสียที่ถูกกรองจากเลือดแล้วนะคะ ก็จะกลายมาเป็นน้ำปัสสาวะหรือน้ำกรองนะคะ ก็จะไหลผ่านทางท่อไตเพื่อไปสู่กระเพาะปัสสาวะนะคะ กระเพาะปัสสาวะจะทำหน้าที่รองรับน้ำปัสสาวะไว้ชั่วคราว เพื่อที่จะส่งน้ำปัสสาวะผ่านทางท่อปัสสาวะและขับออกสู่ภายนอกร่างกายค่ะ
ค่ะสำหรับสื่อเรื่องระบบขับถ่ายปัสสาวะของกลุ่มพวกเรานะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ